สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูสปาเกตตี้ผัดกุ้งแบบเป็นสูตรที่ 2 กันนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็จะต้มน้ำรอไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็นำหอมใหญ่มาหั่นให้เป็นลูกเต๋านะครับ แล้วก็ตามด้วยแครอทนะครับนำมาปอกเปลือกเสร็จแล้วก็จะนำแครอทเนี่ยมาหั่นเป็นลูกเต๋าเช่นกันนะครับผม จากนั้นก็นำมะเขือเทศนะครับ มาหั่นให้เป็นชิ้นตามความชอบได้เลยพอน้ำเดือดได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัวเกลือป่นแล้วก็น้ำมันพืชลงไปสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็นำตัวเส้นสปาเกตตี้ของเรานะครับ ลงไปต้มจนเส้นเนี่ยจมน้ำนะครับ เราก็เริ่มจับเวลาสักประมาณ 8 นาทีได้เลยนะครับ ระหว่างรอเราก็จะนำกระเทียมเนี่ยมาสไลด์บางๆ แล้วก็สับให้ละเอียดเลยนะครับผม จากนั้นเราก็จะต้มไปเรื่อยๆ จนครบเวลานะครับ แล้วก็จะนำเส้นสปาเกตตี้เนี่ยมาน็อกในน้ำเย็นทันทีนะครับ เพื่อไม่ให้เส้นของเราเนี่ยมันสุกไปมากกว่านี้นะครับ จากนั้นเราก็พัก สะเด็ดน้ำเตรียมไว้แล้วก็ชโลมตัวน้ำมันมะกอกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เส้นติดกันแล้วก็เส้นเราก็จะมีความหอมด้วย จากนั้นก็เปิดเตาตั้งกระทะนะครับ ผมใส่น้ำมันพืชลงไปสักเล็กน้อยก็แล้วก็ตามด้วย นำกุ้งนะครับ ลงไปผัดให้สุกสักเล็กน้อยก็แล้วก็ตามด้วยเนยสดรสจืดนะครับ เราก็จะผัดให้กุ้งสุกสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็พักไว้จากนั้นก็นำเนยลงไปผัด กับกระทะเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแครอทแล้วก็หอมใหญ่นะครับ ลงไปผัดให้หอมใหญ่เนี่ยสุกใสดีนะครับผม หอมใหญ่เราสุกได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัวไข่ไก่ลงไปนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ทั้งหมด 4 ฟองนะครับผม เราก็จะรอให้ไข่เนี่ยมันเซ็ตตัวได้ที่สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เราค่อยจะคนไข่ไก่ของเราเนี่ยลงไปรวมกันกับตัวแครอทแล้วก็หอมใหญ่ ผัดไปเรื่อยๆจนไข่เริ่มสุกดีแล้วก็จะใส่ตัวเส้นสปาเกตตี้ลงไปนะครับ ตามด้วยกระเทียมสับน้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับผม เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่เป็นตัวซอสมะเขือเทศนะครับ ผมลงไป แล้วก็ชิมค่อยๆชิมแล้วก็ปรุงรสชาติได้ตามความชอบได้เลยนะครับผม เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นก็จะใส่เป็นตัวกุ้งของเราลงไปนะครับ เมื่อเราผัดกุ้งให้สุก ทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็ปิดเตาแล้วก็พร้อมโรยต้นหอมตกแต่งสักเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็คนให้ต้นหอมเนี่ยเข้ากันสักเล็กน้อยก็ใส่มะเขือเทศลงไปปิดท้ายเลยนะครับผม คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีจากนั้นเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่2นะครับ สูตรหนึ่งก็คือเราจะนำเส้นลงไปลวกก่อน แล้วจากนั้นก็ทำเป็นน้ำสปาเกตตี้นะครับ ทำเป็นน้ำราดนะครับ น้ำซอสราด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบสูตรเอาไปผัดด้วยกันเลยนะครับผมก็จะทำให้เส้นนี้มีความนุ่มมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบทำให้เด็กๆทานนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณครับ